เรื่องของขวัญ เรื่องมีอยู่ว่าชายคนหนึ่งเคยลงโทษลูกสาววัยห้าขวบของเขา เพราะนำเงินไปซื้อกระดาษห่อของขวัญสีทองม้วนหนึ่งซึ่งมีราคาแพงในขณะที่การเงินที่บ้านฝืดเคือง และเขาก็อารมณ์เสียอีกครั้งเมื่อลูกสาวของเขา นำกระดาษสีทองราคาแพงนั้นมาห่อกล่องของขวัญเพียงเพื่อตกแต่งไว้ใต้ต้นคริสต์มาส แต่กระนั้นลูกสาวตัวน้อยก็ได้มอบกล่องของขวัญนนั้นให้พ่อของเธอในเช้าวันรุ่งขึ้น และพูดว่า นี่สำหรับพ่อค่ะ เขาพูดด้วยอารมณ์เกรี้ยวกราดว่า ลูกไม่รู้จริงๆอย่างนั้นเหรอว่าการจะให้ของขวัญใครมันจะต้องมีอะไรอยู่ในกล่องของขวัญด้วย เด็กน้อยมองไปที่พ่อของเธอด้วยน้ำตาและพูดว่าโอ้พ่อจ๋ามันไม่ใช่กล่องเปล่าเลยหนูเป่าจูบเข้าไปจนเต็ม ต่อมาไม่นานอุบัติเหตุก็ได้ฆ่าชีวิตลูกสาวของชายคนนั้นไป และว่ากันว่า เขาเก็บกล่องของขวัญสีทองล้ำค่านั้นไว้ข้างเตียงตลอดชีวิตของเขาเลยทีเดียว และเมื่อใดก็ตามที่เขารู้สึกท้อแท้ใจหรือต้องเผชิญกับปัญหาที่ยากเย็นแสนเข็ญเขาจะเปิดกล่องใบนี้เพื่อหยิบจูบในจินตนาการขึ้นมาหนึ่งจูบแล้วรำลึกถึงความรักของลูกน้อยที่ได้ใส่จูบนั้นไว้ให้เขา
คำว่ารัก ยังน้อยเกินไป กับความห่วงใย ยังไกลคำอธิบาย เกินคำว่ารักเกินความห่วงใย เกินความเข้าใจไม่ใช่แค่เพียงรักกัน
ในความเป็นจริงในฐานะมนุษย์คนหนึ่งพวกเราทุกคนล้วนได้รับกล่องของขวัญสีทองซึ่งบรรจุด้วยความรักที่ปราศจากเงื่อนไขและรอยจูบจากลูกๆครอบครัวและเพื่อนไม่มีสมบัติใดล้ำค่าไปกว่านี้อีกแล้ว เพื่อนคือของขวัญจากพระเจ้าผู้ซึ่งพยุงให้เรายืนขึ้นด้วยเท้า เมื่อปีกของเราไม่รู้ว่าจะบินอย่างไร มองโลกในแง่ดีและปฏิบัติดี ฉันขอขอบคุณสำหรับสามีที่นอนกรนทั้งคืนเพราะนั่นหมายถึงเขากำลังหลับอยู่ที่บ้านกับฉันไม่ใช่กับผู้หญิงอื่นสำหรับลูกสาววัยรุ่นที่กำลังบ่นเรื่องล้างจานอยู่เพราะนั่นหมายถึงเธออยู่บ้านไม่ใช่ที่ถนน สำหรับภาษีที่ต้องเสียเพราะนั่นหมายถึงฉันมีงานทำ สำหรับข้าวของต่างๆที่ต้องคอยเก็บหลังงานปาร์ตี้เพราะนั่นหมายถึงฉันถูกห้อมล้อมด้วยเพื่อนฝูง สำหรับเสื้อผ้าที่พอดีจนเกือบจะคับเกินไปเพราะนั่นหมายถึงฉันมีกิน สำหรับเงาที่คอยมองดูฉันทำงานเพราะนั่นหมายถึงกำลังได้รับแสงแดด สำหรับพื้นที่ต้องคอยขัดถู และหน้าต่างที่ต้องทำความสะอาดเพราะนั่นหมายถึงฉันมีบ้าน สำหรับคำบ่นต่างๆที่มีต่อรัฐบาลเพราะนั่นหมายถึงเรามีอิสระในการแสดงความคิดเห็น สำหรับที่จอดรถที่อยู่ไกลสุดของลานจอดรถ เพราะนั่นหมายถึงฉันสามารถเดินได้และฉันมีรถ สำหรับผ้ากองโตที่รอการซักรีดเพราะนั่นหมายถึงฉันมีเสื้อผ้าสวมใส่ สำหรับความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าทุกสิ้นวันเพราะนั่นหมายถึงฉันสามารถทำงานหนักได้ สำหรับเสียงปลุกในทุกๆเช้าเพราะนั่นหมายถึงฉันยังมีชีวิตอยู่ และสุดท้าย สำหรับอีเมลที่ส่งมาหาฉันมากมายเสียเหลือเกินเพราะนั่นหมายถึงฉันมีเพื่อนๆและญาติๆที่คิดถึงฉันอยู่
อาจจะมีที่เคยเสียใจ อาจจะมีที่ต้องร้องไห้ แต่ยังเข้าใจ ไม่จากไปไหน คำว่ารัก ยังน้อยเกินไป กับความห่วงใย ยังไกลคำอธิบาย เกินคำว่ารักเกินความห่วงใย เกินความเข้าใจไม่ใช่แค่เพียงรักกัน คำว่ารัก ยังน้อยเกินไป กับความห่วงใย ยังไกลคำอธิบาย เกินคำว่ารักเกินความห่วงใย เกินความเข้าใจ ไม่ใช่แค่เพียงรักกัน เกินคำว่ารักเกินความห่วงใย มันคือความหมายของการมีกันและกัน